ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาของคุณจะเฮงหรือพัง จะปังหรือแป๊กกับดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่จะย้ายพร้อมๆกัน ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ คือโดยปกติแล้วดาวสองดวงนี้มันก็ไม่ได้ย้ายพร้อมกันนะครับ แต่เที่ยวนี้ย้ายพร้อมกันเฉยเลย ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเกษตราธิบดี ส่วนดาวอังคารนั้นย้ายเข้ามหาจักร ก็เป็นตำแหน่งที่ดีทั้งสองตำแหน่งตามหลักของโหราศาสตร์แต่ดีไปคนละอย่าง ในส่วนของดาวอังคารที่ย้ายเข้าเรือนสุภาตรงนี้นั้น ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีความขมีขมัน มีความรู้สึกอยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันก็มีงานหรือมีอะไรที่คุณนั้นจะต้องเข้าไปจัดการหลายๆอย่าง อังคารที่อยู่ตำแหน่งนี้แน่นอนที่สุดครับ คุณจะมีความขยันหมั่นเพียร อยากจะทำโน่นทำนี่เยอะแยะไปหมด แล้วก็เป็นดาวอังคารอีกเช่นกันที่ได้ตำแหน่งมหาจักรตรงนี้นั้น ไปโยกกับดาวเกตที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่เดิม เป็นอะไรที่แปลกใหม่ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ จะเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องให้ความสำคัญกับงานในลักษณะของ การทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมมากยิ่งขึ้น ส่วนดาวอาทิตย์นั้นย้ายเข้าเกษตราธิบดี ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธคือคู่สติปัญญา อยู่กับดาวศุกร์คือคู่สมพล แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้คุณมีภาระหน้าที่ใดรับผิดชอบทำไปนะครับ อย่าเพิ่งเอาเอ่อเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักอะไรมาจุกจิกกวนใจ แม้ชะตาคุณจะมีเสน่ห์ก็ตาม แต่บางทีมันก็ไปดึงดูดเอาคนที่เราไม่ชอบเข้ามาเฉยๆอย่างนั้นแหละ คุยไปแล้วแม่งก็เสียเวลา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร และดาวอาทิตย์นี้นั้นก็ไปตรีโกณกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวพฤหัสนั้นอยู่ในเรือนพันธุได้ราชาโชค ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีมังกรอย่างดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของงาน พึงพอใจในความสามารถ ของคุณนะครับในช่วงจังหวะตรงนี้ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังนิดนึงคือเรื่องของคำพูดเรื่องการเจรจาเรื่องการแสดงออกทางภาษาคำพูดดาวพุธไปเป็นมรณะเนี่ยบางครั้งก็พูดจาอะไรไม่ทันคิดนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณจะต้องประสานงานกับคนเยอะๆเรื่องของคำพูดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วถามว่าการเงินเป็นอย่างไรช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกแยะ ถึงแม้ว่าดาวเจ้าตัวจะไปอยู่ในเรือนการเงินและไปอยู่ในเรือนของราหูแต่เสาเองก็ไปเล็งกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่เส้นศัตรูกันรายจ่ายในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะจุกจิกทีเดียว แต่ก็ขอให้คุณได้พึงรู้ว่าเดี๋ยวก็จะมีเงินเข้ามานะครับในช่วงประมาณกันยายนไอ้คำพยากรณ์ตรงนี้เนี่ยผมมาพิเศษให้ไอ้ช่วงที่ดาวมันย้ายพร้อมๆกันแล้วมันส่งผลไปถึงกลางๆกันยายนนู่นแหละ นะคุณไปฟังควบคู่กับลัคนาราศีต่างๆของเดือนสิงหาคมได้เลยมันค่อมๆกันอยู่ระหว่างสิงหากับกันยาแต่อย่างไรก็ตามเป็นไกด์ไลน์เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตที่ดีให้กับคุณได้แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมได้เกริ่นในเรื่องความรักไปแล้วนะครับก็ขอพูดให้ฟังต่อว่าและไอ้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่ย้ายตรงนี้ส่งผลในเรื่องของความรักหรือไม่มันส่งผลในทางอ้อมครับแต่ส่งผลในลักษณะที่คุณนะไม่ค่อยแฮปปี้นัก ให้พึงระวังคนรักเก่าหรือใครที่เคยรู้จักติดต่อกลับมาแต่เป็นการติดต่อกลับมาที่อยู่บนพื้นฐานของความยุ่งยากใจไม่ได้แฮปปี้รำคาญไม่ได้อยากที่จะมีความรู้สึกพิเศษอะไรในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาช่วงนี้พยายามทำทีมาเข้าแบบเป็นเพื่อนหรือพยายามมาเอ่ออยากจะมีเขาเรียกว่าแสดงความจำนงว่าชอบคุณแต่เข้ามาในลักษณะเพื่อนก็ขอให้ดูให้ดีเถอะครับผมว่าช่วงนี้ความรักมันดาวมันสุกมันเป็นมรณะนะครับมันได้ของไม่ถูกใจหรือคนที่เข้ามาคุยนะครับคุณสมบัติมันไม่ผ่านแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามผมขอย้ำว่าในช่วงที่ผมพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ถ้ามีคนรักเก่าหรือใครติดต่อกลับมาอย่าได้ไปหลงไหลได้ปลื้มนะครับอย่าได้ไปรู้สึกดีรู้สึกพิเศษอะไรมากมายผมว่านำความจุกจิกใจมาให้ซะมากกว่านี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรกับช่วงที่ดาวขยับย้ายตรงนี้ก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารที่ย้ายพร้อมๆกันสิบแปดสิงหาคม สำหรับท่านใดนะครับที่สอบถามมานะครับว่าต้องการจะขอคำปรึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของฮวงจุ้ยบ้านจัดฮวงจุ้ยอย่างไรให้เฮงให้ปังฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดหรือต้องการขอคำปรึกษาส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตาม contact ตรงนี้นะครับเป็น ไลน์ Official ไอ ดี นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จโชคดีขอให้ชาวมังกรเฮงๆปังๆนะสวัสดีครับ